รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับชาวหนีเที่ยวกันวันนี้พวกเราทั้งสามคนครับขอเอาใจสายไวน์นะครับเพราะวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปบุก winery ที่มีชื่อเสียงของเซาท์แอฟริกากันแล้วจากนั้นนะครับก็จะย้ายเมืองไปที่เมืองโจฮันเนสเบิร์ก และที่เมืองนี้ครับพวกเราจะพาคุณผู้ชมไปขึ้นบอลลูนกันทั้งหมดนี้จะอยู่ในหนีเที่ยวกันวันนี้ครับ
จะขึ้นได้หรือเปล่านั่นคืออย่างแรกขึ้นแล้ว มันจะกลับมาไหม อย่างที่สอง เพราะว่าคุณจะทำไม่เป็น บอกไปเลยเดี๋ยวจะคอยดู
เดี๋ยวมาดู ราคาคุยหรือว่าอะไร
เพราะว่าไกด์เราก็บอก แล้วก็มี station ให้เจ้าหนูอาชิเล่นเกมอยู่ เฮ้ยอาชิอาชิดื่มไวน์เหรอ
นี่นะคะเรากำลังจะขึ้นบอลลูนนะคะ แต่ว่าเราต้องจอด เพราะว่าตรงเนี้ยตอนแรกเราต้องขึ้นบอลลูนตรงนี้ ปรากฏเป็นดงสิงโตเดินกันเต็มเลยค่ะ
ยุคนี้ต้อง True ห้าจี เครือข่ายอันดับหนึ่ง ห้า ปีซ้อนจาก เอ็น เพิร์ฟ ข้าวตราฉัตร สะอาดได้ใจ ปลอดภัยได้ตรารับรอง
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมมาที่ vineyard นะฮะแต่สาเหตุที่เราพามาดูที่นี่เนี่ยไม่ได้ส่งเสริมให้คุณผู้ชมเนี่ยดื่มไวน์หรืออะไรต่างๆแต่ว่าคือต้องการให้ความรู้มากกว่าว่าเขามีวิธีการทำกันยังไงนะฮะแล้วมันก็เป็นวัฒนธรรมที่ทำกันมาเก่าแก่เป็นเป็นพันๆปีนะครับรวมไปถึงส่งเสริมอาชีพเพราะว่าอาจจะไปทำที่บ้านเรา
ค่ะ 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 อืม
เพิ่มขึ้นก็ได้ที่บ้านเราก็มีแล้วนะแต่หมายถึงจะจะเก่งขึ้นจากการดูพวกนี้ก็ได้ครับ
จริงๆแล้วนะคะ อีกอย่างที่อยากให้มานะคะ เพราะว่าวิวสวยมากๆด้วย แล้วก็ที่ที่เราพามาเนี้ยถือว่าเป็นที่ที่ดีที่สุดที่หนึ่งที่นี่เลย เขาจะมีหลายที่ค่ะ
อืม
แต่เรามาต้องให้เป็นดีสุดนะพี่ฟุ๊ก
อ่ะงั้นเราไปดูกันไหมว่าข้างในเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ ในนี้นะครับนอกเหนือจากไวน์แล้วเนี่ยเขาก็จะมี art gallery ไปในตัวนะฮะแล้วก็ขายด้วยอย่างนี้ สองหมื่นสี่พัน คูณ สองจุดห้า นี่คือที่นี่ครับ black black เนี่ยฮะดำๆเนี่ยครับของเขาหมดเลย
โหใหญ่มาก
เราอยู่นี่นะฮะแล้วนี่คือของเขาหมดเลยหมดนี่เลย
ใหญ่มาก
นี่ที่เหลือไม่เกี่ยวนะฮะอันนี้ไม่เกี่ยวตรงนี้ตรงนี้ เป็นรูปเหมือนนกเลยอะ Look like a bird.
ค่ะ
Look, body, wing.
จริงป่ะเราบินไปกัน
Yeah, it's like a bird. นี่คือเขาบอกว่าเป็นเอ่อเป็นดินของที่นี่ซึ่ง
มีสี่อย่างค่ะ
ดินแต่ละแบบก็สำหรับ ก็เรียกนะดินสัตว์
ดินสี่อย่างแต่ละอันเนี่ยก็สำหรับองุ่นแต่ละพันธุ์
ถูก
ค่ะ
อ่า yes ยิ่งใหญ่นะ
หอมอ่ะเข้ามาแล้วได้กลิ่นองุ่น
ครับที่นี่นะฮะเขาใช้ cork หมดเลยคือสมัยนี้มันมีการที่เขาใช้เป็นแบบสกรูแล้วแต่ว่าที่นี่เนี่ยยังคงอนุรักษ์การใช้
ค่ะ
cork อยู่นะฮะมันก็จะมีกลิ่นไม้ออกมานะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่
ค่ะ
คือการทำไวน์เนี่ย
อืม
มันมันคือการที่เราสามารถเพิ่มมูลค่าให้กับ
ค่ะ
ผลิตผลทางการเกษตรเช่นสมมติว่าเราทำอะไรนะองุ่นอย่างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
องุ่นอย่างเดียวมันก็คือจบที่องุ่น
ค่ะ
เมื่อองุ่นมันเน่ามันก็ไม่มีมูลค่าอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะแต่เดี๋ยวเขาจะเข้าใจว่าเอาไวน์เน่ามาทำนะเอ้ยเอาองุ่นเน่ามาทำไวน์นะ
แต่ว่าสมมติองุ่นเนี่ยมันก็มีอีกแบบหนึ่งที่เอาไปทำเป็นลูกเกด
ค่ะ
เอาไปตากแดดมันก็เพิ่มมูลค่า
มันขึ้นอยู่กับว่าเลือกที่จะเอาองุ่นไปทำอะไรมากกว่าเพราะวิธีเลี้ยงดูมันก็ต่างกัน
แล้วก็อยู่ได้นานขึ้น หรือเอาไปทำเป็นน้ำองุ่น ใช่เอาองุ่นคนละพันธุ์แต่สมมติองุ่นเรามาทำไวน์มันก็เป็นอีกอีกภูมิปัญญาหนึ่งที่มาทำให้มันเกิดรายได้มากขึ้นเพราะว่าถ้าเป็นน้ำองุ่นเนี่ยเต็มที่ก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองถึงสามร้อย บาทต่อขวด
ใช่
แต่ไวน์เนี่ยมันขึ้นไปได้ถึงเป็นหมื่นเป็นแสนหรือบางบางขวดเป็นถึงล้าน
ค่ะ อืม
นะฮะดังนั้นเนี่ย ถ้าทำได้ดีมันก็มีสิทธิ์จะแบบ เขาเรียกว่ากำไรมหาศาล
ค่ะ
นะครับ และไม่เสียด้วยอยู่ได้เป็นสิบสิบปี
อืม
ดื่มได้ถึงห้าสิบหกสิบปีเป็นร้อยปีก็มีนะฮะ
ใช่ใช่ว่าโอ้ยยิ่งแก่ยิ่งแพงด้วย
อืมใช่
ค่ะ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นแบบวิญญาณที่แบบโปร่งสบายดีเนาะคะ
อันนี้คือแท้งของเขานะฮะจะเก็บแล้วก็ทำให้ไวน์เนี่ยเป็นสีของมันที่เขาต้องการส่วนสำคัญที่สุดตอนจบเลยก็คือมันต้องกรอง ไอเนี่ยใหญ่ๆนะครับคือเครื่องกรองไวน์ เพื่อให้มันไม่มีแบบอะไรแบบนึกไหม
ค่ะ นึกออก
เม็ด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 หรืออะไรอย่างเงี้ยข้างใต้
กรองให้มันเนียน
อ่าให้มันอ่า
ค่ะ
นี่เมื่อกี้คุยครับเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ประเทศฝรั่งเศสนี่คือเล่าถึงเรื่องเวลาให้มัน deep หน่อยนะฝรั่งเศสเนี่ยเขาจะปลูกเป็น region region แล้วเขาก็จะปลูกได้เป็นบางพันธุ์ขององุ่นเนื่องจากว่าดินแต่ที่นี่เนี่ยเขาดันมีดินหลาย type มากในในในที่เดียวกันแล้วก็ความสูงก็ไม่เท่ากันดังนั้นเนี่ยเขาสามารถปลูกได้หลายแบบอย่างที่นี่เองเนี่ยเขาก็ปลูกสี่แบบด้วยกัน
คือดินมีหลายอย่างอย่างที่เมื่อกี้เราเห็นมานะคะ
ก็ทำให้ปลูกได้สี่พัน
ค่ะ
ในขณะเดียวกันถ้าเป็นฝรั่งเศสปลูกได้แบบส่วนใหญ่พันเดียวทั้ง vineyard
ใช่ส่วนใหญ่อะ area หนึ่งของฝรั่งเศสอย่างเงี้ย
อันหรือสองอันอ่ะ
โซนหนึ่งโซนหนึ่งอะไวน์ก็จะได้แบบคล้ายๆแบบเดียวเนาะ
อ่าทั้งโซนจะคล้ายๆกันแต่ที่นี่เขาบอกมันต่างหมดเลยเพราะดินไม่เหมือนสักที่
อืม ค่ะ ค่ะ แล้วถี่ด้วย
อ่า
ตรงนี้เหมือนเรียบแยกแยกเลยอืม
อ่านี่คือไม่ใช่ประเทศแอฟริกานี่มันยังแค่เคปทาวน์อย่างเดียวเลยพี่ดูดิ
ค่ะ
นึกออกไหมมันยังต่างขนาดนี้
ค่ะ
นะครับโอเคก็คือเป็นความรู้เอาไว้ว่าที่นี่มันค่อนข้างจะ diversify แค่นั้นเองนะฮะ
คือดินแตกต่าง
ที่นี่ใช้คนเก็บทั้งหมดแล้วก็เลือกเฉพาะองุ่นที่ดีและมีคุณภาพถ้าไม่ดี้
โอ
ก็คือทิ้งเอาไว้ไม่ได้ใช้
เขาบอกว่าบางครั้งอะ machine ก็คือเครื่องมันไม่รู้มันก็เก็บเก็บมันไม่ได้คัดไง
เก็บทุกอัน
แต่ถ้าใช้คนคนมันจะเห็นเลยและคัดเลยค่ะ เก็บแต่ของดี
อ่าพวกนี้ก็คือเขาทำอาชีพเป็นอาชีพนี้อ่า
แหม พูดจ้ะ เจ๋งเลย
ใช่ฟังแล้วมันจะทำให้ดูดีขึ้นนะฮะ
ค่ะ รูปแต่ละรูปก็มีความหมายนะ เขาก็จะบอก process ตั้งแต่เก็บแยกกาก แยกอะไรหมัก แล้วก็มาถึงเวลาที่ทำไวน์ค่ะ
Process ที่เขาเรียกกันว่า maturation นะฮะเพื่อที่ว่าจะทำให้ไวน์เนี่ยมี character ของกลิ่นหรือมีความ deep หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยคือเขาจะอยู่ที่เนี่ยประมาณ แปด เดือนถึง ยี่สิบหก เดือนขึ้นอยู่กับไวน์แต่ละขวดแต่ละเกรดที่เขาตั้งใจจะ produce แล้วก็ทำ segment ราคาออกมาเนี่ยนะฮะ เนี่ย เรามีผู้ช่วยตากล้องนะฮะกิตติมศักดิ์ของเรานะฮะคือเจ้าหนูอชินะฮะจะเป็นคนบินโดรนนะครับ ไปฝากคุณผู้ชมเพื่อที่ว่าจะเก็บภาพวิว ที่สวยงามของ vineyard แห่งนี้นะครับไปฝาก จะขึ้นได้หรือเปล่านั่นคืออย่างแรกขึ้นแล้ว มันจะกลับมาไหมอย่างที่สอง ดูจากโหงวเฮ้งแล้วจะได้ขึ้นยากกว่านะ คือเราจะต้องไปทานข้าวเร็วๆนี้ละนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องเปลี่ยนเมืองครับนี่คือเราอยู่เคปทาวน์วันสุดท้ายเราจะย้ายไปอยู่ที่ โจฮันเนสเบิร์กซึ่งจะเข้าไปในซันซิตี้นะครับทำให้เราอาจจะไม่ได้เล่น พอให้ถ่ายรายการนะอาชีนะไม่ยอมถ่าย
เฮ้ยมันมีเฮลิคอปเตอร์ข้างบนอ่ะ
แล้วพอเล่นโดนนะหายเลยเหรออุ้ยเจ๋งอ่ะมันเห็นในจอเลยเหรอ แล้วที่ต้องปรับ angle หน่อยมันจะได้เห็นเห็นเห็นไอ้เห็นไอ้ vineyard ด้วยนี่เห็นแต่พื้นอ่านั่นแหละเยี่ยม เป็นยังไงกันบ้างครับกับฝีมือการบินโดรนของน้องอาชิเรามีเวลาจำกัดนะครับก็เลยได้แค่นี้ครั้งหน้าครับรับรองว่าถ้ามีเวลาจะให้น้องอาชิฝึกบินโดรนเอาภาพสวยๆมาฝากชาวหนีเที่ยวกันอีกอย่างแน่นอน
ค่ะตอนนี้ค่ะก็ถึงเวลาอาหารกลางวันนะคะ เราเลือกทานใน vineyard นี้เลยนะคะ เพราะว่าเท่าที่สืบมาแล้วนะ
ครับ
ที่นี่อร่อยใช้ได้ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็น vineyard ที่ดีที่สุดที่หนึ่งที่เคปทาวน์ค่ะ
ครับ
เท่าที่ชิมนะคะลีมี mussel นะสลัดใช่ไหมพี่ฟุก
ครับ
อันนี้ก็เป็นแบบขนมปังแล้วเป็นปลาป่นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
รสจัดดีหมดเลยเนาะ
อืม
ไอ้ mussel เนี้ยเป็นรสแบบแกงกะหรี่อะค่ะรสจัดๆอะและไอเนี้ยอร่อยเลยอะ
คือมีข้อสรุปอย่างเดียวเลยว่า มาเซาท์แอฟริกาครับ ไม่ต้องกลัวว่าอาหารจะไม่อร่อย อาหารฝรั่งเขาเนี่ยรสจัดทุกอันอาจจะเป็นเพราะว่ามี spice อะไรบางอย่างมาช่วย
ค่ะ
ทุกจาน ยังไม่เคยกินอาหารฝรั่งจานไหนแล้วไม่อร่อยไม่มีนะ
น้ำพริกไม่ได้ใช้เลยอะ
จริง
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ไม่ได้มีเลย
เป็นประเทศที่รสชาติจัด อาหารรสชาติจัด ดังนั้นเนี่ยคนไทยอย่างเรานะฮะถ้ามาเที่ยวที่นี่ ผมว่าสามารถทานได้หมด
อืม
กลายเป็นอาหาร Asian ก็อย่างร้านจีนเนี่ยถ้าเป็นจีนแท้ก็ดีมาก
อือหือ
นะครับ แต่ว่าร้านที่รอดน้อยสุดในทริปนี้กลับกลายเป็นร้านอาหารไทย
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่ามันแย่นะ ผมแค่บอกว่ามันรอดน้อยสุด
มันไม่ใช่ไทยที่เจ๋งๆในต่างแดนอะแต่มันเป็นไทยที่แก้แก้คิดถึงอาหารไทย
อ่า กินได้ ได้
แต่แปลกนะ ตั้งแต่มาไม่คิดถึงอาหารไทยเลยอะ
เราไม่คิดเลย จริง
แต่แค่แบบอยากจะแบบไปสักอันเอา feel เพราะว่าอย่างอย่างปกติพี่ฟุกอะถ้าไปต่างประเทศยังไงยังไงก็ต้องไปร้านอาหารไทยเยอะไง
มันจะ ใช่ เพราะว่าส่วนใหญ่ร้านฝรั่งเนี่ยมันจะแบบ คือมันจะจืดเนี่ยครับ แล้วแต่ว่ากินมาเนี่ยมันยังไม่มีจืดสักมื้อเลยอ่ะคือรสจัดอร่อย
อืม
อร่อยใช้คำว่าอร่อยได้ทุกมื้อเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวเรามาดู
ถือว่าอร่อย
main course กัน
อ่ารอดู
ว่าว่าจะพูดคำนี้ต่อได้ไหม
แต่ main course เป็นสิ่งหนึ่งเดี๋ยวเขาลุ้นก่อนเลยนะ แล้วผมก็คุยกับกับคนเสิร์ฟเลยนะ คือวันนี้ผมสั่งสเต็ก แล้วผมบอกเขาว่าประเทศนี้ผมกินมาทุกครั้งเลยนะ ผมสั่ง medium rare มันมาเป็น medium well ถึง well done ทุกครั้ง
ค่ะ
เพราะว่าคุณจะทำไม่เป็น
ฮะ
บอกไปเลย เขาบอกว่า no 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 ของเราเนี่ย medium rare นะ รับรองว่ามันจะมาเป็น medium rare
อืมเดี๋ยวมาดู
เดี๋ยวจะคอยดู
ราคาคุยหรือว่าอะไร
เพราะว่าไกด์เราก็บอกไกด์เราก็บอกว่าเนี่ยถ้าเกิดมันมาไม่ใช่อย่างนั้น
อ่า
you ต้องคืนไปเลย เพราะว่า
เออ
เพราะว่ายังไง medium rare มันก็ต้องเป็น pink all the way เขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว
นี่
เดี๋ยวคอยดู ตั้งแต่กินมาผิดมาตลอด ประเทศนี้เหมือนคือถ้าบอกว่าสั่งเนื้อนี่คือในหัวคือสุกมาก
สั่ง rare ครับพ่อถ้าอยากได้ medium rare สั่ง rare
แต่เขาเขามั่นใจว่า medium rare ที่นี่คือแบบ perfect ที่เขาพูด เดี๋ยวรอดูเขาพูดเมื่อกี้เขาพูด
เดี๋ยวมาดูกัน เป็นไงพี่ฟุกสเต็ก
ก็เป็น medium rare แต่ถามว่าอร่อยไหมไม่ขนาดนั้นไม่เร็วไม่เร็วแต่ว่า คือเนื้อเนื้อที่นี่ไม่ใช่ประเทศที่ย่างเนื้อเก่ง
ใช่
แต่ว่าอย่างอื่นอร่อยแต่ถามว่ารสเนื้อดีไหมดี เบอร์เกอร์ดูดีสุดเลย ต้องชิมแล้วว่ะ เบอร์เกอร์อร่อย นี่อ้วนและอร่อยแน่นอน อร่อยไหม
หวาน
อร่อยไหม อร่อยใช่ป่ะ ครับคุณผู้ชมครับ สรุปนะครับ ก็คือว่าเมื่อกี้ที่ผมพูดทิ้งท้ายไว้ว่าเนื้อเนี่ยสเต็กเป็นยังไงสรุปคือเมื่อกี้มันมานะมันมาดิบไปติ้งหนึ่งด้วยซ้ำแล้วพอผมให้ไปคลุกกลับกลายเป็นอร่อยเลยเพียงแต่ว่ามันพลาดตรงที่ว่าเขาดันไม่ถามว่าเราชอบซอสอะไรเหมือนเราอยู่ดีเราเรากินเนื้อย่างจิ้มแจ่วมึงเอาซอสอื่นมาไม่เข้าไง เขามี béarnaise sauce ราดมาให้เลยผมไม่ชอบ
เอาเป็นว่าใครมาที่นี่นะคะ แล้วสั่งสั่งได้แล้วก็ย้ำไปเลยว่าเอาสุกแบบไหน แล้วบอกว่าแยกซอส ย้ำเขาว่าแยกซอส นั่นแหละ แล้วคุณจะอร่อยตามที่ต้องการนะคะ แต่ว่า
อย่างอื่นดีหมดเลยอ่ะ
เนื้อ รสชาติของเนื้อความหอมของเนื้อหมายถึง nature ของตัววัวมันอะ
ดี ดี
หอมมาก
อืม
มันขึ้นอยู่กับเขาคลุกได้พอดีแค่ไหนเพราะของลีอะตอนแรกก็ดิบ ส่งไปทำให้เพิ่มบอกขอให้สุกอีกนิดนึง มันก็สุกขึ้นแล้วอร่อยเลย สรุปนะร้านนี้ผ่านไร่ไวน์อันนี้ผ่านมาได้ค่ะ
สนับสนุนโดย True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า
ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี
ตอนนี้นะครับพวกเราก็กำลังขึ้นเครื่องเพื่อเดินทางไปที่เมืองโจฮันเนสเบิร์กนะครับ เมืองนี้นะครับพวกเรามาพักกันที่ The Palace of the Lost City ครับ แต่มาถึงก็มืดซะแล้ว เดี๋ยวเราแวะหาร้านอาหารอร่อยๆของเมืองนี้ทานกันก่อนนะครับ ขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าที่ Sun City หรือ Lost City แห่งนี้ครับเป็นเมืองที่ถูกเนรมิตขึ้นมาจากอภิมหาเศรษฐีที่มีชื่อว่าโซลเคิร์สเนอร์คนนี้ครับที่ลงทุนไปกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาท จะอลังการงานสร้างขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาพาชาวหนีเที่ยวกันไปชมกันครับ มื้อดึกของเราวันนี้เป็นร้านอาหารที่อยู่ในซันซิตี้ครับ เมนูของที่นี่เนี่ยก็จะมีเนื้อแกะเนื้อนกกระจอกเทศเนื้ออิมพาล่าเนื้อคูดูโอ้โหแต่ละอย่าง ไม่เป็นไรไม่ลองดีกว่า ใจไม่ถึงพอขอสั่งเมนูที่คุ้นเคยดีกว่านะครับ อิ่มแล้วก็ขอพาคุณผู้ชมไปทัวร์ห้องพักของเรากันต่อเลยดีกว่า และนี่ก็คือห้องพักของทีมงานของเรานะครับ โดยรวมแล้วโอ้โหดูหรูหราและกว้างขวางสำหรับการนอนสองคนมากๆ เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูห้องพักของผมและก็น้องอาชีกันนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้มาดูห้องอีกห้องหนึ่งของที่นี่นะฮะห้องนี้เป็น Junior Suite เหมาะกับการอยู่เป็นครอบครัวหรือว่าอยู่เกินสองคนเนี่ยจะจะ perfect มากเลยนะฮะเพราะว่าห้องนี้เนี่ยนอกจากมีห้องรับแขกนะฮะแล้วก็มีระเบียงออกไปด้านนอกซึ่งใหญ่มากไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับเอ่อยังมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งครับก็คือห้องน้ำสองที่นี่นะครับเป็นหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องนั่งเล่นและสองห้องน้ำเลยนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า หนึ่งจุดห้า ห้องน้ำไอ้ หนึ่งจุดห้า ห้องน้ำเนี่ยคือจะมีเฉพาะอ่างล้างมือนะครับแล้วก็มีเฉพาะอ่างล้างมือกับโถส้วมนะฮะแต่ไม่มีที่อาบน้ำแต่อันเนี้ยมันมีที่อาบน้ำด้วยนะครับอืมถัดมาเป็นห้อง Master Bedroom นะครับซึ่งเราสามารถจะเอาเตียงเสริมมาตั้งได้นี่เลยเดี๋ยวผมจะให้มาเสริมตรงนี้นะครับเตรียมไว้แล้วเตรียมไว้แล้วนะฮะแล้วก็จะมีทะลุออกไปแน่นอนครับก็จะเป็นระเบียงเดิมทีนี้สมมุติว่าใครเกิดอยากจะมีคนมานอนเพิ่มโอ้มีที่ตั้งเตียงเสริมเต็มไปหมดเลยที่นี่นะฮะแต่ว่าน่าจะอยู่ได้สูงสุดถึงสี่คนนะครับนี่คือสูงสุดละแล้วก็มี station ให้เจ้าหนูอาชิเล่นเกมอยู่เฮ้ยอาชิอาชิดื่มไวน์เหรอ
ไม่ใช่ครับโซดา
จริงเหรอ
ครับ
มันคืออะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับองุ่นโซดาเขาให้มาฟรีครับ
จริงเหรอให้ฟรีเลยเหรอ
ครับ
แอบเช็คว่าใช่ป่ะอร่อยอ่ะอาชิมันเหมือนน้ำองุ่นแบบอร่อยอ่ะอร่อยเลยอ่ะชิกินเป็นขวดเลยครับนี่ซัดคนเดียวเลยเหรอลูก
ครับ
โหชีวิตชิลมากนะฮะมาถึงห้องน้ำนี้ฮะก็เหมือนกับห้องน้ำที่เราดูไปเมื่อห้องที่แล้วนะครับแต่ว่ามีนี่ครับ walk in closet แค่นั้นเองจบการทัวร์ห้องครับอืม
ตอนนี้นะครับพวกเราก็ต้องรีบเข้านอนครับเพราะว่าพรุ่งนี้ตอนตีสี่เลยนะครับพวกเรามีนัดกับทีม Hot Air Balloon สรุปพวกเราได้นอนกันแค่สามชั่วโมงก็ต้องเดินทางไปขึ้นบอลลูนกันแล้วล่ะครับ นี่ก็คือรถที่มารับพวกเราครับ เป็นแบบ Open Air นะครับ แบบเปิดโล่งรอบทิศทาง สภาพตอนนี้ก็คือง่วงสุดๆ และก็หนาวมากๆ แต่ดีนะครับที่บนรถเนี่ยเขามีผ้าห่มให้คนละผืน แต่สารภาพตรงๆว่าหนึ่งผืนเอาไม่อยู่จริงๆ ผมกับน้องอาชิขอตัวซุกตัวกอดกันอยู่ในผ้าห่มก่อนแล้วกันนะครับ การเดินทางไปขึ้นบอลลูนที่โจฮันเนสเบิร์กเนี่ยนะครับ เราจะขึ้นไปที่พิลาเนสเบิร์ก National Park เป็นอุทยานแห่งชาติที่มีพื้นที่ประมาณ ห้าร้อย ตารางกิโลเมตร และบริเวณที่เราจะขึ้นบอลลูนนะครับ เราก็จะเจอเจ้าป่ากันครับ ไปชมกันเลย
เฮ้ย นี่นะคะ เรากำลังจะขึ้นบอลลูนนะคะ แต่ว่าเราต้องจอด เพราะว่าตรงเนี้ยตอนแรกเราต้องขึ้นบอลลูนตรงนี้ ปรากฏเป็นดงสิงโต เดินกันเต็มเลยค่ะ งงมาก เวลาไม่ได้ตั้งใจหาเจอนะพี่คุณ เจอ
เจอเยอะมากเลย
เจอเยอะมากจนแบบ บ้าน มีคนจะหนีกลับบ้านแล้ว กลับเลยค่ะทางนู้น
ส่วนลูกชายหนาวมากครับ
นี่ค่ะที่ทุกคันนะคะมาจอดอยู่ตรงนี้นะคะ คือจริงๆตั้งใจจะมาขึ้นบอลลูนนะคะ แต่ว่าตรงที่เราจะขึ้นบอลลูนคือตรงนี้ค่ะ สิงโตชุมนุมอยู่ คือเมื่อกี้มานะ มันมืดนะ ก็เลยถ่ายให้เห็นแบบชัดๆไม่ได้ แต่เราเห็นกันนะคะ สิงโตเดินเลียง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 แบบเกือบสิบตัว ตรงนู้นน่ะ เดินไปนั่งปาร์ตี้กัน แล้วเราจะขึ้นบอลลูนได้ยังไงอะ เฮ้ยแต่มันน่ารักมากอ่ะ เป็น family เลยอะค่ะ มองเห็นนะ ไกลๆอ่ะ มีลูกเต็มเลยอ่ะ แล้วเมื่อกี้อ่ะที่เดินผ่านนะ มีทั้งตัวผู้ตัวเมียแบบ เจ๋งมากอ่ะ เราก็ขึ้นขึ้นไปก่อน ลงตรงไหนก็แล้วแต่ชะตากรรมเนาะบอลลูนมันหนาวมากนะคะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาแบบประมาณหกโมงเช้ากว่าๆหนาวจนพิธีกรอีกสองคนของเราหายตัวค่ะ อืม ไปอยู่ในผ้าห่มเรียบร้อยนะคะ อุ้ย ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังไปที่ขึ้นบอลลูนอันใหม่ ข้างหน้าดูนะคะ จะเห็นแล้ว เขาเริ่มสูบลมบอลลูนคนอื่นแล้วอะค่ะ ตื่นเต้นอะ เดี๋ยวบนบอลลูนนะเราจะเห็นสัตว์เยอะเลย อิมพาลาเจ้าก้นดำอะค่ะ ก็มีเต็มเลยอะตรงนี้นะคะ เรากำลังมาถึงที่ที่เราจะขึ้นบอลลูนใหม่แล้ว ข้างหน้านะโหสวยมากเขากำลังสูบบอลลูนอยู่ ข้างซ้ายเป็นอิมพาลาข้างขวาเป็นสิงโต <laughs> ไม่ใช่ นี่ พี่ฟุกอาชีตื่น อิมพาลาเต็มเลย
โอ้โห
เฮ้ยหนาว เมื่อกี้เจอสิงโตหายหนาวไปแป๊บนึง
โอ้โห วันนี้เวลาหมดลงแล้ว เสาร์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปขึ้นบอลลูนนะครับ แล้วก็จะพาคุณผู้ชมไปชมซันซิตี้กัน ไปดูกันครับว่ามันจะสมราคา สองหมื่นห้าพัน ล้านหรือเปล่านะครับ ห้ามพลาดนะครับ พบกันใหม่เสาร์หน้า ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ สวัสดีครับ
ระหว่างที่เขายิงไฟเข้าไปเป็นลมนะคะ เราก็มาพึ่งความอุ่นตรงนี้ได้ เออเฮ้ยเย็นนะพี่พี่อุ้ยอุ้ย โอ้ย ประเด็นคือหนามอยู่ข้างหลัง นั่งมาระหว่างทางกลับโรงแรมเจอช้างเป็นโขงเลยอะค่ะ